สวัสดีครับ อยู่กับคนนอนนาฟาร์มเช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาชมโรงเห็ดนะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เห็ดยังไม่ค่อยออก มาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับวันนี้ อันนี้เป็นเห็ดพันธุ์หนักนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดพันธุ์เบา อันนี้เราเก็บไปแล้วได้ร้อยยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ตอนแรกเห็ดพันธุ์เบาของเพชรพญาแล อันนี้เห็ดพันธุ์หนัก ยังไม่ค่อยออก ยังไม่ค่อยออกขนาดโรงแรกได้เอาตอสองแล้วนะครับ แต่โรงนี้เป็นพันธุ์หนักนะครับ เชื้อของอินทรีย์ เรามาดูสาเหตุที่ไม่ค่อยออกกันเพราะอะไร สวัสดีสองท่านนะครับ สาเหตุที่เห็ดโรงนี้ยังไม่ค่อยออก เพราะว่าปัญหาที่เราวิเคราะห์แล้วก็ดูมาแล้ว เกิดมาจากชั้นเพาะของเรายังมีความร้อนมากอยู่ เพราะว่าเกิดมาจากเราใส่กากล้างเยอะเกินไปนะครับ มันจะเป็นกากล้างสองตัน สองตันกว่า แล้วก็กากดินสองตัน เรามีประหลอดเสียบไว้ตรงนู้นนะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิ ตอนนี้ลมนะครับ ตอนนี้ผมก็รดน้ำไปแล้วแหละ รดน้ำไปใหม่นะครับ เมื่อวาน ก็มาคอยดูว่าเห็ดจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิยังสูง สามสิบห้า สามสิบหก องศาอยู่เลยนะครับ บนชั้นเพาะนะ ทีนี้ก็ต้องรดน้ำเพื่อให้ความชื้นของชั้นเพาะเนี่ยเขา เขา เขามีนะครับ เนี่ยวันนี้สาม ลงมา สามสิบสี่ แล้ว วันนี้ลงมา สามสิบสี่ นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปปักในโซนที่เขายังไม่ออกดอกกัน <coughs> ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมอ่านค่าให้ ถ้าอุณหภูมิเขาอยู่ที่ สามสิบสี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าอุณหภูมิตรงนี้นะ เขาอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ เห็ดยังไม่ออกนะ นี่ถ้าชั้นเพาะแห้ง ถ้าชั้นเพาะแห้งนี่ มันก็จะจับเม็ดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องลมต้องดูให้ดีๆนะครับ สิ่งที่บ่งบอกว่าชั้นเพาะร้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้ดูตรงนี้ มันจะมีเห็ดโคนน้อยขึ้นมานะครับ นี่ลักษณะเห็ดโคนน้อยที่เกิดขึ้นมานะ ปัญหาก็คือว่าเมื่อใส่กากล้างเยอะเกินไปเนี่ย ความร้อนที่อยู่ในกากล้างนะครับ จะมาดันความชื้นที่อยู่ในชั้นเพาะของเราออกไปด้วย เพราะฉะนั้นถึงคุณจะรดน้ำชั้นเพาะ ได้มากขนาดไหนก็ตาม ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งก็คือชั้นเพาะคุณก็อาจจะแห้งได้เหมือนกัน พอชั้นเพาะแห้งนะครับ เส้นใยก็จะมีปัญหาคือเกิดเป็นหนังหมูเนี่ย ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง พยายามรักษาอย่าให้ชั้นมันแห้งนะครับ อย่าให้ชั้นมันแห้ง เดี๋ยวนี้เราก็คอยดูนะครับว่าเห็ดจะออกมารูปแบบไหน <coughs> เกิดจากความผิดพลาดที่เราผสมกากมันผิด เพราะว่าเราคิดว่ามันจะหนาว มันจะหนาวมากนะครับ มันก็ไม่หนาว มันก็เลยไม่หนาวสักทีนะครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าเห็ดไม่สามารถออกมาได้ เพราะว่าชั้นมันร้อนอยู่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคอยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่า แต่ตอนนี้รอบข้างๆขึ้นมาแล้วแหละนะครับ ขึ้นมาแล้ว เนาะ นี่ ก็มีปะปลายนะครับ มีปะปลาย ไม่ใช่เพราะทุกรอบจะได้ทุกรอบนะครับ <chuckles> มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ บางทีสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือในส่วนที่เราทำ แต่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือสภาพอากาศนะครับ ที่เราแบบเดายากอะ ทุกวันนี้เดายากนะครับ ในเรื่องของวัสดุการเพาะนี่กากมันปราบเซียนที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนเพราะว่ามันลม เราก็จะดูไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าในกองเพาะของเรายังมีความร้อนอยู่ ยังมีความร้อนที่เอื้ออำนวยต่อการเกิดดอกเขาได้อยู่ เราก็ไปลุ้นเส้นใยที่อยู่ในกองให้เขาเดินมารวมดอกนะครับ หน้าจั่วอะไรผมเปิดไว้หมดนะครับ เปิด เปิดไว้ทุก ทุกส่วนนะ เปิดไว้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรกนะครับ <coughs> โรงแรกนี่ยังไม่ได้เปิด เปิดดูใยเพราะว่า อ่า บ่มเอาตอสองนะครับ รดน้ำแล้วก็เอาตอสองนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดให้อากาศ กระตุ้นเส้นใยไปแล้วนะครับ นี่เส้นใยเริ่มเดินขึ้นมา อันนี้เห็ดพันธุ์เบาของเรานะครับ กระตุ้นเส้นใยให้เขาเดินขึ้นมาอีกรอบนึง เห็นไหมครับ เส้นใยเริ่มฟูขึ้นมา เป็นจุดๆแบบนั้นนะ อันนี้อับอากาศอยู่นะครับ สำหรับโรงที่หนึ่ง โรงแรกเราอับอากาศอยู่ เดี๋ยวพาแง้มดู ก็จะเปิดวันนี้แหละครับ ถ้ามันไม่มีใยเลยเราก็อับไปสักสองวันก็ได้ นี่ก็จะมีใยประปราย ไม่มีอะไรมากในการเอาตอสองก็คือ อับอากาศนะครับ อับอากาศให้กระตุ้นเส้นใยให้เขาเดินขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็ ค่อยมาเปิดจั่วระบายอากาศตามปกตินะครับ ประมาณ สองสาม วันเดี๋ยวเห็ดเขาก็เริ่มมาเป็นชุดที่สอง ในกรณีนี้ก็ต้อง มั่นใจนะว่า ในกองเพาะของเราอ่ะมีความร้อนเพียงพออยู่ ถ้ากองเพาะเราความร้อนไม่เพียงพอเห็ดตอสองก็จะขึ้นมาแล้วก็จะโตช้า หรือไม่ค่อยโตนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสองโรงเรือนที่ขึ้นไว้นะครับ ด้านข้าง อ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ วันนี้เดี๋ยวก็จะซ่อมโรงสามด้วยนะครับ โรงห้าคูณเก้าของเราตรงนู้น ที่ชั้นหักนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะซ่อมนะครับ ห้าคูณเก้า ฉีดน้ำล้างให้เรียบร้อยนะ มีประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่เห็ดหลายๆวันแล้วไม่ยังไม่ออก ให้ดูที่เส้นใยแล้วก็ดูที่ความชื้นและความร้อนของชั้นเพาะนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยเห็ดเขาจะออกมาหรือเปล่า ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยผมรดน้ำไปเมื่อวานนะครับ น่าจะประมาณ สองสาม วัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเม็ดก็น่าจะเริ่มจับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเส้นใยเขายังแข็งแรงอยู่นะ อ่ะโอเคไลน์นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สรุปเห็ดของโรงนี้ที่เก็บไปเดี๋ยวจะลงให้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ พอดีเห็ดออกเยอะเลยไม่ได้ลง ก็เลยมัวเก็บเห็ดอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ